สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
สวัสดีครับคุณทู
สวัสดีครับพัตเตอร์
ครับ
วันนี้นะมาพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยนะครับที่โชว์รูม Kitsadagoodcar โชว์รูมรถบ้านรถมือสองที่มีรถให้เลือกมากกว่า600 คัน
600 คันใช่แล้วนะครับก็ฝากติดตามในเพจ
นะ
Kitsadagoodcar นะครับหรือว่าเป็นช่องทาง YouTube Channel นะครับผมก็ฝากเข้าไปกดไลค์ด้วยนะกดแชร์กด
ครับผม
Subscribe ติดกระดิ่งไว้ท่านก็จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆนะครับที่เราตัดต่อลงไปในช่องทางของเรานั่นเองนะครับผม
ใช่ ครับผมนะ
ส่วนวันนี้มีอะไรมาแนะนำลูกค้าทู
วันนี้เป็นรถแฮชแบ็กนะแฮชแบ็กตอนนี้ผมบอกเลยว่าวัยรุ่นเป็นที่นิยมนะไม่ว่าจะแบรนด์ไหนก็ตามตอนนี้คือถ้าไม่มีตัว
ใช่แล้ว
gen ที่เป็นหน้าเดียวกันโฉมเดียวกันแต่มีแฮชแบ็กกับซีดานขึ้นมาเนี่ยให้เป็นตัวเลือกเดี๋ยวนี้วัยรุ่นแฮชแบ็กคือแบบว่าตอบโจทย์เลยอย่างน้อยพื้นที่ข้างหลังมันดูสปอร์ตกว่า
แฮชแบ็กอย่างเดียวเท่านั้น ใช่แล้ว
ใส่สัมภาระได้พอสมควรถูกต้อง
เยอะกว่า แล้วก็ช่วงนี้ก็เป็นอีกเขาเรียกว่าอะไรอ่ะคนหันมาขายของออนไลน์กันเยอะขึ้นอาจจะเป็นเล็กๆน้อยๆแต่รถแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยมันสามารถเก็บของได้ค่อนข้างสะดวกกว่าถูกไหม
ใช่ เศรษฐกิจมันเริ่มเดินแล้วตรงนี้พวกตลาด midnight ตลาดกลางคืนอะไรอย่างเงี้ยหรือ
ครับผม
เราอย่างที่พัตเตอร์บอกขายของออนไลน์เนาะไปส่งพวกไปรษณีย์โลจิสติกต่างๆเนี่ยรถแฮชแบ็กสามารถบรรทุกสัมภาระได้เยอะ
ใช่ ถูกต้อง บางทีอาจจะขายบางทีลูกค้าอาจจะไม่ได้ขายเป็นกิจจลักษณะอาจจะเป็นแค่แบบงานเสริมนะครับแต่ว่ารถแฮชแบ็ก5ประตูเนี่ยก็เป็นหนึ่งทางเลือกเลยที่ว่าการขนของที่มันเป็นกล่องเนี่ย ค่อนข้างง่ายกว่า
รู้ว่าพัตเตอร์ วันนี้ที่เด็ดคือรถ2คันนี้ใช้คำว่าสภาพสวยมากๆผม
โอเคเริ่มกันเลยคันแรกดีกว่าคันนี้เลยทู
วันนี้เริ่มที่ Mazda นะ Mazda นะครับตัวนี้นะครับจะเป็น Mazda 2 นะครับเครื่องยนต์ 1,500 เบนซินนะครับไม่ต้องติดแก๊สเพราะว่าตัวนี้อัตราการกินน้ำมันพอรับไหวความสวยงามไม่ต้องพูดเยอะนะครับสี
สีเนี่ย
เดิม
สีเดิมนะต้องบอกราคากันก่อนครับผมคันนี้ Mazda 2 คันนี้ราคาเล้ามาก 239,000 บาท
โอ้
ผ่อนอยู่ 5,000 นิดๆเอง
ประมาณ 5,000 ถึงเปล่าไม่รู้ผมว่า
ผ่อน 4,725 บาท
สมมุติบางคนบอกฟรีดาวก็ยังผ่อนเบาขนาดนี้ขอดาวสัก 50,000 ได้ไหม
โอ้ดาว 50,000 ก็ถูกไปอีก
ดาว 50,000 ผมตกว่าน่าจะผ่อนประมาณ 4,000 ต้นๆนะ
ครับผม ถูกด้วยนะแล้วก็ที่สำคัญคันนี้เวลาเราจัดไฟแนนซ์เนี่ยต้องบอกเลยว่าทางเราเนี่ยทางไฟแนนซ์เองเนี่ยเขาจะบังคับทำประกันอยู่แล้วเวลาสัญญาเกิดเขาก็จะบังคับทำประกันปีแรกถูกไหมคันนี้ทำป.2
ใช่
ก็ได้ป .2 บวกก็ได้ซึ่งถูกมากประกันป.2
ครับ
ตก 6,000 กว่าบาทเอง
ใช่
นะเท่ากับว่าลูกค้าได้ประกันด้วยนะครับ
อย่างน้อยๆคุณขับรถไปสบายใจ
ก็ได้ประกันป.2
มีคู่กรณีการจะไปเกิดการสะกิดกระทบกระทั่งเล็กๆน้อยๆมันแตกมันร้าวมาไม่ต้องรับผิดชอบตัวเองนะ
ใช่ ถูกต้องนะครับผม
มีรับประกันตรงนี้นะครับให้ไป
ไล่ไปเลยนะครับ Mazda ตัวนี้ก็เป็นตัวสปอร์ตก็คือตัวแฮชแบ็ก5ประตูนะครับตัวนี้ก็จะเป็นตัวสปอร์ตนะเป็นปี
ครับผม
2012 นะครับมีชุดแต่งมีอะไรอย่างนี้มาให้แล้วนะครับที่คุณเห็นว่าคันนี้
ครับ
ใหม่แบบนี้สีแบบนี้เขาเป็นรถบ้านมือเดียวแล้วบอกว่าไฟเนี่ยที่เห็นใหม่ๆแบบนี้คือเขาใช้ประกันชั้นหนึ่งมาตลอดอ่ะก็เท่ากับว่ารถคันนี้ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะครับถามว่ามีทำสีมีเก็บสีเปลี่ยนไฟหน้าเปลี่ยนเพราะว่ามันเก่าไงไล่มาด้านข้างนะตัวนี้ก็อย่างที่บอกเป็นตัวสปอร์ตนะครับก็จะมีชุดแต่งรอบคันมาอยู่แล้วนะครับผม
ครับ อ่ะ
ขายดีกว่านะครับ
รายละเอียดนิดนึงนะตรงนี้เห็นไหม มีมาหมดนะครับเนี่ยมือเปิดประตูสีสวยเนี่ยในโซนตรงนี้เลยนะ ช่องเว้าช่องว่างระหว่างประตูสีเสมอกันทั้งคันนะครับ
อ่ะ
อ่ะ
เดี๋ยวให้ดูด้านหลังเห็นไหมอย่างที่พัตเตอร์กับทูบอก
แฮชแบ็ก นะครับ
เก็บของได้
คันนี้คือผมเข้าใจนะทุกวันนี้การซื้อมือสองค่อนข้างกว้างขึ้นแต่ยังมีหลายๆท่านนะครับที่ไม่เข้าใจนะผมพยายามพูดให้เปิดใจนิดนึงตรงที่ว่ารถมือสองทุกวันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่ดีนะครับสำหรับเศรษฐกิจอย่างนี้
ครับผม ใช่แล้ว
นะซื้อรถมือหนึ่งคุณบอกบางทีใช้เงินออกรถน้อยกว่าไหมอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณเป็นหนี้ยาวนานกว่าและเป็นหนี้ก้อนใหญ่กว่า
ถูกมีให้2 จุด
มีเซ็นเซอร์หลังนะครับ
มีมาให้2จุดนะครับเนี่ยเห็นไหมโลโก้สปอร์ต
คอนโซลข้างประตูคอนโซลหน้าคอนโซลกลางคอนโซลหลังทุกชิ้นส่วนภายในตัวรถใช้คำว่า 90% ถึง 100 นะครับคอนโซลหน้านะครับสวยงามทุกจุดนะ ไม่มีรอยร้าวไม่มีรอยด่างนะครับไม่มีรอยแปะคราบกาวไม่มีเลยใช้คำว่าใสสะอาดจริงๆใช่ปกติรถทั่วไปจะอยู่ประมาณตรงคอนโซลกลางช่วงล่างนะครับแต่ตรงนี้จะย้ายไปอยู่คอนโซลกลางส่วนช่วงติดกับคอนโซลหน้านะ
มาด้า2จะย้ายไปอยู่ตรงนี้ 4 คน
อ่ะ มาต่อในส่วนเบาะนะเบาะก็จะเป็นเบาะหนังดำนะครับเดินด้วยด้ายสีแดงนะ
ครับ
โอเคมาต่อในส่วนของด้านหลังสักนิดหนึ่งพัตเตอร์
พิงหัวข้างหลังเนี่ยมันไม่ได้สูงขึ้นมาที่หัวแต่ถามว่ามันนั่งได้ไหมมันอยู่บริเวณคอเข้าใจปะเนี่ยเดี๋ยวให้ดู
ครับ
เนี่ยตัวแฮชแบ็ก5ประตูของเขาเนี่ยมันจะอยู่บริเวณคอเห็นไหมมันจะไม่ได้อยู่แบบพิงไปทั้งหัวเลยนึกภาพออกใช่ไหมครับ
มาด้า 2 เครื่องยนต์
มาด้า 2ตัว
1,500
ใช่ตัว Sport Coupe นะครับปี
ใช่
2012ราคาอยู่ที่
ครับผม
239,000 บาทเท่านั้นนะครับคันนี้จัดเต็มฟรีดาวน์ผ่อนอยู่ประมาณ
4,700
4,700 เท่านั้นเองนะครับไม่ถึง 5,000
ประมาณนั้นถ้า บางคนบอก 4ขอวางดาว 30,000 50,000 ก็ผ่อนประมาณ 4,200 ประมาณนั้น
ผ่อนถูกมากตัวเนี้ย
นะครับ
โคตรสวยสมบูรณ์แบบมากๆเลยกับรถมือสองนะครับใครที่กำลังมองหารถยนต์มือสองมาเลยนะครับที่อาณาจักรรถของเรา Kitsadagoodcar นะครับผม
ครับผม
ของเราก็มาไม่ถูกเหมือนเดิม search Google นะครับพิมพ์ Kitsadagoodcar หรือจะฝากเบอร์
เผลอบางทีพิมพ์กอไก่ไปขึ้นแล้วเนี่ย
ใช่พิมพ์กอไก่ไปขึ้นเลย
นะ เออ
นะครับผม อ่ะ
ครับผม
ได้นะครับผมก็ พามาดูก่อนแค่นั้นเองนะบางคนอยากให้ปรึกษาเรื่องเอกสารนะครับผมฝากเบอร์ติดต่อเข้ามาได้เดี๋ยวพัตเตอร์กับทูเนี่ยจะโทรกลับไปบริการลูกค้าทุกท่านเลยนะครับก็
ใช่ อ่ะก่อนจากลากันไปพัตเตอร์เบอร์โทรสักนิด
เบอร์โทรติดต่อนะครับ
ครับผม
083-222-2203 นะครับถ้าพูดผิดขออภัยนะเพราะมันเป็นเบอร์ใหม่ไง
ครับ
เดี๋ยวฝากไว้ด้วยฝากเบอร์ติดต่อไว้ด้วยหรือใครที่ จำเบอร์ไม่ได้บนคลิปเลยแคปชั่นมีวางมีเบอร์ไว้จำแค่ชื่อก็พอพัตเตอร์แล้วก็ทูอันนี้พัตเตอร์อันนี้ทูนะจำชื่อไว้นะครับเราสองคนยินดีดูแลลูกค้าทุกท่านเลยคุยกันง่ายๆ
บนคลิปเลย นะ สอบ ฮะ ครับ คุยง่ายๆวัยรุ่นนะเจนใหม่คุยกันเข้ามานะ
คุยกันแบบวัยรุ่นนะครับ ใช่ใช่ครับผมก็ฝากไว้ด้วยนะครับยังไงฝากติดตามช่องทางใหม่ของเราคือ YouTube Channel นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็ติดกระดิ่งไว้ด้วยท่านจะได้ไม่พลาดข่าวสารดีๆมากมายที่ทางทีมงาน IT เรา ผลิตคลิปออกมานะครับผมยังไงวันนี้พัตเตอร์แล้วก็ทูเนี่ยขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะครับผม
ครับผม ครับผมสวัสดีครับ
ขอบคุณและสวัสดีครับ